ถ้ารวมแล้วว่าโดยย่อกุศลนะคะว่าโดยย่อมีเท่าไหร่8 5 4 4 8 5 4 4เท่าไหร่ฮะ8 5 4 4นะ คือมรรคจิตเอา4ถ้าว่าโดยย่อนะคะ ได้21ไหมฮะกุศลว่าโดยย่อมี21ว่าโดยพิสดารต้องเอา40ขอโทษค่ะต้องเอา20ไปบวกนะไล่20ก่อน20วิ่งขึ้นไป4 5 8 20เป็นเท่าไหร่ฮะ37ใช่ไหมคะนี่ <laughs> อยู่ตรงนี้21หรือ37คือถ้าเรานึกค่อยๆนึกภาพนะว่าถ้าจิตที่ชื่อว่ากุศล ใช่ไหมฮะจิตที่ชื่อว่ากุศลอยู่ตรงไหนบ้างก็คือมหากุศลจิต8ไล่จิตไง มหากุศลจิต8รูปกุศลจิต5ถ้าเราจำรูป15ได้นะเพราะรูป15มี5 5 5ใช่ไหมคะกุศลวิบากกิริยามีอย่างละ5ใช่ไหมคะน่ะไล่ลงมา อรูป12ก็มี อย่างละ4ใช่ไหมคะ อย่างละ4ก็คือกุศลวิบากกิริยาใช่ไหมคะ จำได้เนาะแล้วก็ โลกุตระเนี่ยเขาแบ่งเป็นมรรคกับผล นึกให้ดีนะถ้านึกภาพออกแล้วเดี๋ยวเราจะหาจิตเจอ มหากุศลมี21หรือ37ส่วนจิตที่เป็นวิบาก จิตที่เป็นวิบากเรานึกถึงว่าอกุศลไม่ใช่วิบากเราไล่จิตนะเราค่อยๆไล่จิตลงมาอกุศลไม่ใช่วิบาก ลงมาที่อเหตุกจิตมี3แถวใช่ไหมคะแถวแรกชื่อว่าอกุศลวิปากจิต7เป็นวิบาก1แถวแล้วนะได้7แล้วนะ จำไว้ให้ดีนะถ้าจำไม่ได้ต้องจดนะ <laughs> จำไม่ได้ต้องจดจดแล้วจะจำ <laughs> อกุศลวิปากจิต7ไล่แถวที่2อเหตุกะกุศลวิปากจิต8ใช่ไหมคะ วิบากมี2แถวแล้วใช่ไหมคะ2แถวนี้ได้15ดวงไหม ได้15ดวง ไล่ลงมาอีกมันเป็นกิริยาไม่เอา ไล่จิตลงมาอีกก็คือมหากุศล8ไล่จิตลงมาอีกเป็นมหาวิปากจิต8ไอ้ตรงนี้เราเอา ตะกี้ได้15ละได้มาอีกมหาวิบาก8นะไล่จิตลงมาอีกเป็นมหากริยาอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวเราไปบวกกิริยากันนะคะ ไล่จิตลงมาอีกค่ะเป็นรูป15เนี่ย ได้กุศลวิบากกิริยาเราเอาตรงวิบากใช่ไหมคะแถวที่เป็นวิบาก ตรงกลางใช่ไหมคะรูปาวจระวิปากจิต5เห็นไหมคะ คุณครูกบทันหรือเปล่าคะคุณลุงทันหรือเปล่าคะ คุณป้าต้อยทันไหม รูปาวจระกุศลรูปาวจระวิปากจิต5แล้วก็มีไล่จิตลงมาอีกอรูปาวจระวิปากจิต4เห็นไหมฮะได้อีกแล้วนะ แล้วก็ไปตรงผลละจิต4หรือ20เลยค่ะ อันนั้นคือวิบาก เพราะฉะนั้นจิตที่เป็นวิบากถ้าไล่ลงมาตั้งแต่อเห2แถว ใช่ไหมฮะอเห2แถวได้15ละ มหาวิบากอีก8รูปวิบาก5อรูปวิบาก4ผลละจิต4ได้เท่าไหร่ฮะว่าโดยย่อก่อน ได้เท่าไหร่ฮะ ผลละจิต4รวมแล้วได้36ไหมฮะได้36ว่าโดยพิสดารเอาผลเนี่ยทั้งหมด20เลยนะฮะตั้ง20เลย ผลใช่ใช่สองผล20ไปบวกกับ วิ่งขึ้นไปก็ได้บวกกับอรูปวิบาก4บวกกับรูปวิบาก5ไปบวกกับมหาวิบาก8ไปบวกกับอเหตุกะอีก2แถวข้างบนนะที่เป็นวิบากนะที่ชื่อว่าอกุศลวิบาก7ใช่ไหมคะอเหตุกะกุศลวิบาก8 2แถวเนี่ยได้15ค่ะก็เอาไปรวมกันได้52อันนี้คือจิตที่เป็นวิบาก ส่วนจิตที่เป็นกิริยา ไล่ลงมาเลยค่ะตรงอกุศลไม่ใช่กิริยา อเหตุกะมีกิริยาอยู่แถวเดียวใช่ไหมคะ นั่นแหละเอามา3ไล่ลงมาหาไล่จิตลงมาเป็นมหากิริยา8ใช่ไหมคะ มหากิริยา8ลงมารูปกิริยา5เห็นไหมคะป้าต้อยเห็นไหมแล้วก็รูปกิริยา5เสร็จอรูปกิริยา4ใช่ไหมคะ หมดแล้วแค่นั้นเองจิตที่เป็นกิริยามีอยู่แค่นั้นค่ะ รวมกันแล้วได้20